สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมอโกนิมานะคะ ร้านลานไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันกับพ่อค้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อค้ารับออเดอร์ลูกค้าแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะพามาชมต้นอโกนิมากันนะคะ
ครับผมเรา
เดี๋ยวเรา
เป็นอโกนิมาเริ่มจากราคาหลัก 90 ก่อนเนาะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ
90 ราคา 90 บาทนะครับ ก็จะเป็น
นี่ราคาเบาๆกันเลยนะคะ
ราคาเบาๆนะครับ อัญมณีแดงฟอร์มกอ 1 กระถางมี 3 ต้นนะครับ อันนี้ 2-3 ต้นนะครับ ราคา 90 บาท ส่วนอัญมณีขาวฟอร์มแบบนี้ครับ ฟอร์มโตๆพร้อมเปลี่ยนในกระถาง พร้อมเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ อันนี้ก็ราคา 90 บาทเหมือนกันนะครับผม
90 บาทนะคะ
ต่อมาจะเป็นราคาหลักร้อยนะครับ
นี่
ก็เริ่มจาก
ค่ะ เริ่มมาเลย
นี่ทรัพย์ทวีคูณทรัพย์ทวีคูณ ทรัพย์ทวีคูณรอบหน้าใครสั่งได้นะครับ รอบนี้ <laughs> หมดแล้วลืมไปว่าต้นนี้ติดจองครับ
<laughs>
ขอโทษอันนี้ราคา 100 บาทสวยครับ
ติดจองนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ รอบหน้าจองได้เนาะ
จองได้ครับ
มาเลย เดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้ากันเลยแล้วกัน
ต่อมาก็จะเป็นราคา120นะครับ 120 ก็จะได้เป็นรับเงินรับทอง
นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ
สีเขาสีสวยครับ อันนี้เป็นกระถาง 6 นิ้วนะครับ ราคา 120 บาท
120 นะคะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่บารมีรุ่งเรืองใบจะออก
ตัวนี้สีหวานๆนะคะ
ใช่ครับ ใบจะเป็นสีชมพูหวานๆนะครับ แบบนี้ประมาณนี้เลย เนี่ยครับ สีชมพูหวานๆ อันนี้ก็ราคา 120 บาทนะครับ คลิปนี้จะส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ
120 ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น Super Red ราคา 120 บาทครับ ก็จะประมาณนี้
มี Super Red นะคะ
ใช่ครับ
สวยนะตัวนี้อยู่ในกระถาง 5 นิ้วค่ะ
ใช่ครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาชื่อมณีรุ่งเรืองนะครับ
มณีรุ่งเรืองนะคะ
ครับ อันนี้ราคา 120 บาท
ค่ะ อันนี้สวยค่ะ เนี่ยใบใหญ่ๆนี่
ใช่ครับ
นี่เขาเรียกอะไรคะต้นนี้
อันนี้เป็นไม้อินโดนะครับ ราคาก็ไม่สูงมาก อันนี้จะเป็นไม้อินโดน้องอาจจะมีตำหนินะครับ แต่มันเป็นไม้ที่หายากมากพ่อค้าได้มาไม่เยอะ อันนี้ชื่อ
ตัวนี้สวย
เรดวีนัทนะครับ
เรดวีนัสนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ใบเขาจะคล้ายๆเหมือน Super Red เนาะ แต่ว่าใบเขาจะแหลมแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเจอค่ะต้นนี้
ใช่ครับ อันนี้ราคา 180 บาทนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ 3 กระถางนะครับ
ถ้าไหนสนใจนะคะ สามารถโทรเบอร์หรือ add ไลน์ตามเบอร์โทรด้านบนเลยนะคะสามารถ
ใช่ครับต่อมา
add ไลน์ได้เลยค่ะ
ก็จะเป็นขายดีต่อมาก็จะเป็นอัญมณีกุหลาบนะครับ
ค่ะ
ลักษณะของเขาจะเป็นเหมือน Super Red แต่สีของเขาจะเป็นสีชมพู
ใช่ค่ะ แล้วใบจะกลมๆเนาะ
ใบจะกลมเป็นชั้นๆนะครับ
สีสวยมากต้นนี้
อันนี้ราคา 150 บาทนะครับผม
ราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่กุหลาบเงิน กุหลาบเงินนะครับ
นี่นะ
ลักษณะของใบของเขานะครับ จะคล้ายๆกับ
ต้นอะไรเนาะ ลืมชื่อ
เหลืองมงคล สีเขานะครับ จะคล้ายๆกับเหลืองมงคล แต่ลักษณะใบของเขาจะเป็น กลมๆแหลมๆเป็นชั้นๆ
ใช่
แบบนี้นะครับ สวยนะครับ อันนี้ฟอร์มสวย อันนี้ราคา 350 บาทนะครับผม
ค่ะ
มีอยู่ 3 กระถางสวยมากเลยครับ
นี่นะคะ
กุหลาบเงินนะครับผม
กุหลาบเงินค่ะ ว่าง3กระถางนะคะ
ครับผม ต่อมาก็จะเป็นแผ่นดินทอง แผ่นดินทองอันนี้สีของเขาจะออกเป็น
สีส้มนะคะ
ใช่ครับ เหมือนสีจะครีมก็ไม่ครีมจะส้มก็ไม่ส้มนะครับ อันนี้ราคา 300 บาทนะครับผม เดี๋ยวซื้อพ่อค้าจะเปลี่ยนกระถางสีขาวให้นะครับผม
โอ้ ตัวนี้ได้กระถางขาวด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะเปลี่ยนเป็นกระถางสีขาวให้
สวยนะทุกคน
อันนี้ราคา 300 บาทนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ว่างอยู่ 4 กระถางนะครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นประมาณนี้เลย
นี่เลย สวยนะต้นนี้
สวยๆ
ค่ะ
แผ่นดินทองนะครับผม
ตัวนี้เขามีชื่อว่าแผ่นดินทองนะคะ
แผ่นทองคำ
แผ่นทองคำนี่นะคะ
พูดผิด
นี่มีเยอะนะคะต้นไม้
ใช่ครับ ต่อไปนะครับจะมาฝั่งนี้เลยนะครับ
ไปดูทางไหนดี เราไปดูทางนี้กันเลยนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้เรียกทรัพย์นะครับ เศรษฐีเรียกทรัพย์ราคา
อันนี้สวยนะ
180 บาทนะครับ
ใบเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้อยู่ในกระถาง 8 นิ้วราคา
ค่ะ
180 บาทนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ลักษณะกระดูกของเขาจะเป็น ประมาณนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการปลูกและการดูแลไม้อโกนิมานะครับผม
ค่ะตัวนี้ก็สวยนะ
อันนี้ก็จะเป็นทับทิมทองครับ เหลือกระถางเดียวราคา
ทับทิมทองใบเขาจะแหลมกว่าเรียกทรัพย์นะคะพี่ๆนี่ค่ะใช่
ใช่ครับ แล้วดูเทียบสีนะครับสีเขาจะออกชมพูเยอะกว่า
สีจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีฟอร์มที่แบบ สวยกว่าเนาะ
ใช่ครับ อันนี้
สวัสดีค่ะ
กระถางนี้ราคา 180 บาท พร้อมจัดส่งฟรีนะครับผม
180 ถูกมากนะคะ
ตอนนี้เหลือกระถางเดียวแล้วนะครับผม
ใช้กระถางสุดท้ายแล้วนะคะ ใครโทรมาก่อนจะได้ก่อนนะคะ
ต่อมาก็จะเป็น นี่วาเลนไทน์อะไรตกตุก
<chuckles> ลมแรงมาก
ลมแรงของตก
ดูค่ะฤาษีบังต้นไม้
อันนี้จะเป็นวาเลนไทน์นะครับ ใบเขาจะไล่ลักษณะใบตั้งแต่ชมพู แล้วก็ใบรองลงมาของเขาจะเริ่มออกสีดำนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายของเขาจะประมาณนี้ ใบแก่ของเขา นี่เป็นการทิ้งใบนะครับ ไม่ใช่ขึ้นราหรืออะไรแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือวาเลนไทน์กระถางละ 180 บาทนะครับผม
ค่ะราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะ
ได้ครับ
พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังจะหัดเลี้ยงต้นไม้นะคะ
ครับผม
ลองซื้อแบบมา มีคนโทรมาเดี๋ยวให้พ่อค้ารับก่อนเนาะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนุ่นจะเดินไปชม ตัวนี้นะคะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับร้านลานไม้ครับผม
เขามีชื่อว่า อะไรนะ <chuckles> อำนาจเจริญค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะ ร้านนะคะอยู่เลยบิ๊กซีบุรีรัมย์มา 200 เมตรนะคะ ร้านลานไม้อยู่ด้านในร้านที่4 เอ้ย ร้านที่3 ซ้ายมือนะคะ ก็จะมีไม้จัดสวนไม้ดอกไม้อะไร แบบนี้เลย
ที่ตามรูปมันไป หมดแล้วครับ
เดี๋ยวนุ่นไป
ครับผม
ดูต้นนี้นะ นี่โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนเขาก็มีนะคะ โป๊ยเซียนพ่อค้าสวยมาก นะคะ เดี๋ยวรอพ่อค้าแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวนุ่นจะไปเดินดูต้นไม้ร้านลานไม้รอแล้วกัน เดี๋ยวตัวไหนมีราคาเดี๋ยวนุ่นขายให้ก่อนเลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ
ก็ อำนาจเจริญ
ตัวนี้เป็นมหา เรียกทรัพย์นะคะ ตัวนี้เรียกทรัพย์นะคะ ราคาอยู่ที่180 บาทนะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ใบกระจายสีเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้สวยนะคะ นุ่นแนะนำเลย ต่อไปค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นออร่าส้มนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ
เลยครับ
อยู่ในกระถาง 8นิ้วแบบนี้เลยค่ะ
ติดกระถางเลย
นี่ตัวนี้นะคะ
ราคา
ราคา 180 บาทนะคะ ได้ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะมี
เดี๋ยวคุณลูกค้าไม่นั่งดูแล้วจดไว้แล้ว
จำนวน เยอะ อยู่นะคะนี่
ถ้าใช้ไลน์เป็น add ไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับผม
บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย
จะได้เห็นต้นไม้จะได้เห็นรูปมาถ่ายด้วยครับผม
นี่ค่ะ ดูไว้ก่อนนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
อ๋อเดี๋ยวให้แม่ค้า พ่อค้าลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรขึ้นให้ด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหยกเศรษฐีค่ะ ตัวนี้นะคะราคานะคะ180 บาทเท่านั้นค่ะ หยกเศรษฐีนะคะ ต่อไปต้นนี้ค่ะ เป็น อันนี้ลูกล่ำซำนะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกล่ำซำเนาะ นี่ค่ะ ราคาจะอยู่ที่300 บาทนะคะ มีจำนวนเยอะอยู่นะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น
อันนี้ที่ให้ขึ้นเลย
ทรัพย์มงคลนะคะ ทรัพย์มงคลเนาะ ลักษณะใบก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ดอกเงินดอกทองบ่ครับ
ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่150 บาทนะคะ
เป็นต้นเดียวเลยครับต้นเดียวอยู่
ร้านลานไม้จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปนี้ ลัคกี้หรือโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่ป้อม <laughs> ลัคกี้หรือโชคดีนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอพ่อค้ารับโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนุ่นไล่ให้ก่อนเนาะ ตัวนี้โชคดีนะคะ ราคานะคะ 180 บาทนะคะ
ต้นงามอยู่ครับ
ตัวนี้อำนาจเจริญค่ะ อำนาจเจริญนะคะ ลักษณะใบนะคะ จะเป็นกระดูกตรงกลางสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี
อันที่แม่มีไลน์บ่
ใบสีเขียวๆแบบนี้เลย ลำต้นเป็นสีชมพูค่ะ
บ่มีเนาะเดี๋ยวผมเพิ่มไลน์ก่อน
1กระถาง กระถาง8นิ้วนะคะ ตัวนี้ราคา อันนี้เท่าไหร่นะ
ต่อมาเลยนะครับผม
ต่อมามาแล้ว พ่อค้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวนุ่นไปทางนั้น
ต่อมาจะเป็นอำนาจเจริญ
ค่ะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงได้ไหมคะ
จ้าตื่นมาก็รับจ้ะนอนก็รับจ้ะอันนี้อำนาจเจริญนะครับอยู่ในกระถาง8นิ้วราคา150 10 บาท
ได้ ค่ะ 150นะคะต้นนี้
นะครับ อันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็จะมีจำนวนนะครับทั้งหมดก็6กระถางนะครับ ต่อมา ลัคกี้หรือโชคดีนะครับ
เมื่อกี้บอกไปถูกไหม ไม่รู้ <chuckles> เดี๋ยวให้พ่อค้านะคะ
ลัคกี้ หรือโชคดีนะครับ ราคา180 บาท อันนี้เป็นฟอร์มต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม
180 สวยนะคะนี่เดี๋ยวเรานุ่นให้ดูลักษณะใบเนาะ
สวยครับ
ใบจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้สวยมาก ต่อมา อันนี้เหลือกระถางเดียวแล้ว กวักมงคล
อันนี้ กวักมงคลนะคะ
กวักมงคลเหลือกระถางเดียวต้นใหญ่ๆเบิ่มๆอันนี้180 บาทนะครับผม
อุ้ยสวยดูลักษณะใบนะคะ ใบเขาจะเด่นตรงที่กระดูกตรงกลางเป็นสีชมพูนี่แหละ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ราคา 180 บาท
ดูลมนะคะ
ลมแรงมากครับ
ลมบุรีรัมย์นะคะ แรงมาก
ลมหนาวมาแล้วครับ
ใครแวะ
อุ้ยจะหลุด
มาดูบอลหรือมาดูรถแข่งนะคะ สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะคะ
ต่อมาอันนี้ก็เป็นไม้ขายดีต่อมาของร้านนะครับ จะเป็นทรัพย์มงคลนะครับ
ค่ะ
กระถางละ150 บาทเองต้นสูงใหญ่ในกระถาง8นิ้วนะครับ อันนี้ไล่แดดดีๆสีเขาจะสวยนะครับผม
ราคาเท่าไหร่คะ 180
150 บาทนะครับ
150 ค่ะ นี่นะ ต้นนี้สวยนะทุกคน นี่
ขายดีมากครับ
ใช
เนี่ยถ้าไล่แดดดีจะเป็นประมาณนี้เลยครับ
่
สีจะประมาณนี้เลยครับที่พ่อค้านี่ครับสีจัดประมาณนี้เลยครับ
ไหนเดี๋ยวเราไปดูสีจะจัด โอ้โห สีกระดูกตรงกลางเขาเข้มมากนะคะต้นนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวถ้ามันได้แดดดีกว่านี้เขาแทบจะไม่มีเขียวเลยนะครับเขาจะหลุดเขียวไปเป็นแดงประมาณนี้เลย ใช่ครับ
ไปค่ะ
เอา ต่อมาก็จะเป็นกวักทรัพย์นะครับ กวักทรัพย์อันนี้จะเป็นใบของเขาจะเป็นลักษณะบิดๆแบบนี้เป็นสีแดงนะครับ ใบอ่อนจะเป็นสีแดงแล้วก็
นี่ลักษณะใบจุดเด่นเขาก็จะอยู่ตรงใบเขาบิดๆนะคะ
ใช่ครับแล้วใบแก่ของเขาจะกลายเป็นส้มไปทันทีนะครับ อันนี้ราคากระถางละ200 บาทนะครับ มีจำนวนเยอะนะครับผม
200 เท่านั้น
มีจำนวนเยอะนะครับ ต่อมาจะเป็นลูกล่ำซำ
ลูกลำซ้ำ
ลูกล่ำซำใบของเขาจะออกเป็นสีชมพูชมพูหวานหวาน
นี่ตัวนี้สวย ดูลักษณะใบนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้กระถางละ300 บาทนะครับผม
ค่ะ ตัวนี้ 300 บาทนะคะ
ล่ำซำ อันนี้ฟอร์มนี้ที่จริงสามารถเปลี่ยนเป็น กระถาง 11 นิ้วได้แล้วนะครับ
11 นิ้วได้เนาะ
ต่อมาไม้ขายดีต่อมาก็จะเป็นรวยโชคนะครับ
นี่รวยโชคใบใหญ่เลยนะคะ
รวยโชค ใบใหญ่ ใบลักษณะใบจะเหมือนกับ
รวยลาภเนาะ
รวยลาภแต่ สีของเขาจะเป็นเขียวใหญ่กว่านะครับ
ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะทุกท่าน
อันนี้แนะนำเลยนะครับ รวยโชคสวยนะครับ ราคาดีราคา180 บาทในกระถาง 8 นิ้วนะครับผม
180 บาทโอ้โห สวยนะ จริงๆเขาเปลี่ยนใส่ 11 นิ้วได้เลยนะตัวนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าใบเขาใหญ่มาก แล้วก็ลำต้นแข็งแรงมากเลย
ใช่ครับ แล้วก็ต่อมา
กลายพ่อค้าติ้ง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 เลยนะคะตอนนี้
ก็จะเป็นรวยลาภนะครับ รวยลาภ รวยลาภนะครับ อันนี้ใบของเขาก็จะเหมือนกับรวยโชคลักษณะกลมๆเหมือน่กัน
นี่ ใช
แต่จุดเด่นของเขาคือเขียวจะน้อยกว่า ชมพูจะเยอะกว่านะครับ
ใช่สวยด้วยนะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย
อันนี้สวยนะครับ เป็นฟอร์มนี้ในกระถางนี้ราคา 180 บาทเท่านั้นนะครับผม
180 นะคะ
ต่อมา จะเป็นช้างแดงใน1กระถางมี2ต้น ผู้ใดมาเขียนป้ายอินโดนาน
<laughs>
โอ้ย เนาะ อันนี้ช้างแดงนะครับ
พ่อค้าติดชื่อผิดหรือเปล่า
อันนี้ช้างแดงเป็นฟอร์มคู่นะครับ ต้นคู่ เนี่ยครับ ปกติจะเห็นต้นเดียวราคา 180 บาท แต่รอบนี้เรามาหาต้นคู่กัน
มา
ในราคา 220 บาทนะครับ
220นะคะ
ตอนนี้เหลือประมาณ2กระถางนะครับผม
จะหมดแล้วนะทุกท่านใครโทรมาก่อนก็จะได้ก่อนนะคะ
ใช่ครับ ต่อมาก็จะเป็น
โอ้ยใหญ่บึ้มเลย
ใหญ่บึ้ม อันนี้จะเป็นมีหน่อออกมาแล้ว อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวเอียงให้ดู
นับเงิน
โอ้
อันนี้นับเงิน
น้ำเงิน
นับทอง
อ๋อถ้าตัวนั้นเป็นรับใช่ไหม
ใช่ ตัวนั้นเป็นรับ ตัวนี้เป็นนับ
นุ่นงงกันกับน้ำเงินกับรับทอง
อันนี้ลักษณะสีใบจะเหมือนกับรวยโชค นะครับแต่ใบเขาจะแหลมกว่า
แต่ใบจะแหลมเนาะ
อันนี้นับเงินนับทองนะครับ
ขอราคาหน่อยค่ะ
ราคา 280 บาทนะครับ ใน1 กระถางมี 3ต้นพร้อม
280 นะคะ พร้อมหน่อ
หลอดใหม่ ออกมา
นี่หน่อนะคะ
หน่อใหม่ ออกใหม่ ออกมานะครับผม ต่อมาอันนี้ขายดีต่อมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกวัก โชคนะครับ ราคา 280 บาทในกระถาง 11 นิ้ว สีใบของเขาจะเป็นเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะทิ้งใบแก่เป็นสีเขียว
อุ้ยอันนี้สวย
สวยครับ สีสวย
ราคาค่ะ
280 บาทนะครับผม
280นะคะ ไม่แพงนะคะเพราะว่านี่ใครที่ชอบไม้ฟอร์มกอนะคะแนะนำเลยอันนี้ก็สวยขายดีอีกตัวหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ครับ ต่อมาก็สีพร
มา
สิริอัมพร
สีอัมพร
เกือบสิริอัมพร
<laughs>
อำไพพงษ์แล้ว สีอัมพร
สีอัมพรนะคะ
พนะ สีอัมพร อันนี้เป็นกระถางฟอร์มกอ ในกระถาง 8 นิ้ว ราคา 250 บาทนะครับผม
ค่ะ
สวยนะครับเนี่ย มีจำนวน2กระถาง ตอนนี้เหลือ2กระถางแล้วนะครับผม ต่อมาก็เป็นรวยลาภ
อุ้ยเรือลาฟอร์มกอ
ฟอร์มกอ
มาใครชอบฟอร์มกอบึ้มบึ้ม
2-3 ต้นนะครับ ใน1กระถาง อันนี้ราคา 280 บาทนะครับผม
ค่ะ
สวยในกระถาง 11 นิ้วเลย
สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามารับชม
แล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ
อันหนึ่งเป็นไม้เก่า เป็นไม้เก่าแต่ขายดี
อันนี้สวย
แสงจันทรานะครับผม
ใช่ตัวนี้นะคะนุ่นไป ศึกษามานะคะเขาบอกว่าเป็นไม้ที่แบบว่า นำโชคเรียกทรัพย์อะไรประมาณนี้นะคะตัวนี้
ใช่ ชื่อของเขาอีกชื่อหนึ่งคือ อุ้มเงินอุ้มทองนะครับ
ใช่นี่นะคะ
อันนี้เป็นไม้ขายดีของร้านเลยก็ว่าได้อีกอันหนึ่ง
ใช่นี่แล้วที่สำคัญนะหนึ่งกระถางนี่ไม่ได้มีแค่ต้นเดียวด้วยนะมีแบบ2 ต้นแบบนี้เลย
ต้นคู่ครับ 1 กระถางเป็นต้นคู่นะครับ อันนี้ราคา 180 บาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไม้ต้นคู่เลยสวย
นี่นะ อันนี้นุ่นแนะนำนะคะ สวยจริงๆ เป็นไม้ราคาที่ไม่แพงมากแล้วแต่ว่าเป็นไม้ที่แบบสวยจริงๆต้นนี้
ใช่ครับ
นี่ค่ะ ใบแบบเนี่ยค่ะ เรามองไปเนาะใบเขาจะสว่างนะคะ เขาจะเป็นเหมือนสีอ่อนๆ เหลืองใบตองเขียวเข้ม
ใช่
เดี๋ยวไปทางนู้นกัน
ไปฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยวนุ่นจะให้ดูนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาก็ได้เนาะ นี่ค่ะ พ่อค้าพร้อมตอบนะคะ ถ้าพ่อค้าไม่รับสายก็โทรกลับมาได้นะคะบางทีพ่อค้าอาจจะอยู่
เดี๋ยวพ่อค้าโทรกลับก็ได้ครับ อันนี้เป็นแดงมงคลนะครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ราคา 180 บาทนะครับ ลักษณะใบของเขาจะเหมือนกับเรดวีนัส
180
แต่เขาจะออกเขียวเยอะกว่านะครับ
แต่ มันจะมีเขียว
แต่เรดวีนัสมันจะเป็นแดงนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคา 180 บาท
180
ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นหยกเศรษฐี หยกเศรษฐี อันนี้เป็นฟอร์มต้นคู่
อ้าวน่ะ เป็นคู่เหรอ <chuckles> อ้าวเพิ่งเห็น
ใช่ เป็นฟอร์มต้นคู่
ตัวนี้ค่ะ
ปกติจะเห็นต้นเดียว ตอนนี้เราหาฟอร์มต้นคู่มาให้กับลูกค้า
ใช่ๆปกติ มันจะมีต้นเดียวด้วยนะ
ถือว่าสุดคุ้มราคา 180 บาท
ไหนขอดูใบชัดๆ นี่นะสวยเด้อลักษณะลำต้นจะเป็นสีขาวนะคะนี่ค่ะ
ใช่ครับ ฟอร์มต้นคู่นะครับ 180 บาทเลยนะครับผม
ค่ะ
สวยครับ มีจำนวนเยอะ ต่อมาขายดีมากมาเท่าไหร่ไม่เหลือ
เห็นไหมบอกว่าตัวนี้ขายดีจริงๆ
<coughs> อันนี้จะเป็น พ่อค้าจะไอ อันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีแดง
ค่ะ
มหาเศรษฐีแดงลักษณะใบอ่อนของเขาจะเป็นแดงๆแป๊ดๆแบบนี้
ใช่ ลำต้นก็จะสวยนะ เป็นสีขาว มันจะตัดเหมือนแดงตัดขาวนะคะ
ใช่ครับ
พี่ๆทุกท่าน
ใช่ครับ อันนี้กระถางในกระถาง 6 นิ้วราคา 180 บาทนะครับผม
โหราคาดีมาก 180 แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะเราไม่มีค่าส่งแล้วนะ
ส่งฟรีด้วยนะครับคุ้มคุ้ม คุ้มเกินคุ้มอะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ เศรษฐีเรียกทรัพย์กระถาง
ค่ะ
6 นิ้ว แต่สามารถเอามาเปลี่ยนเป็นกระถาง 8 นิ้วได้นะครับ ลูกค้าเลือกได้2เซต ได้2อย่างนะครับ ระหว่างกระถาง 8 นิ้วกับ 6 นิ้วนะครับ
ค่ะ
แต่ราคาเท่ากันนะครับ 180 บาทนะครับผม
ใช่ ต่อไปเลย
ต่อไปก็จะเป็นนี่ ขายดีต่อมา จะเป็นออร่าส้ม
ฟอร์มกอด้วยนะ
ฟอร์มกอ 1 กระถาง 2-3 ต้น
เนี่ยชอบออร่าส้มตรงนี้นะคะ
ออร่าส้มนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นแสงเงินแสงทองนะครับผม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะพีๆ
อันนี้เป็นสีส้ม่ นะครับ
ถ้าแสงเงินแสงทองจะเป็นสีแดงนะคะ
1 กระถางเป็นฟอร์มกอจะมี 2-3 ต้นนะครับ
ดูลมนะคะ
ราคา 180 บาทนะครับผม
ค่ะ
นี่ครับ ก็
ไปประมาณนี้เหรอ
ภายในร้านก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
มาเดี๋ยวเรามาฝากอะไรถึง
ก็ฝากผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวและร้านลานไม้ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ คนสวนชวนเลาะนะครับ จะพาท่านเลาะตามสวนตลาดต้นไม้ราคาดีราคาถูกอีกแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ
เราจะพยายามหา ต้นไม้ที่มาจัดโปรฟรีให้กับทุกท่านได้อุดหนุนกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้เลือกชมต้นไม้
อ่า
แล้วก็ต้นไม้ทุกต้นพ่อค้าจะเขียนชื่อติดกับกระถางเพื่อที่จะให้ลูกค้าจำชื่อต้นไม้ได้ว่าเรามีต้นอะไรบ้าง หรือไปเอฟที่ไหน หรือไปดูจากช่องไหนก็จะได้ จำได้ว่าเรามีต้นอะไรบ้าง จะได้ไม่ต้องสับสน
ค่ะจะได้ไม่ต้องซ้ำกันเนาะนี่ค่ะ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้ว
ค่ะ
EP ต่อไปเราจะมา ทำให้ดูวิธีการปลูกอโกนิมาและการดูแลอโกนิมา
แล้วก็จะมีวิธีการแพ็คต้นไม้ส่งด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พี่ๆจะได้มั่นใจว่าได้ไปต้นไม้สวยไม่พังไม่เสียหายแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ